สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกๆท่านครับ อยู่กับผมช่องมงคลเกษตรฟาร์มครับมื้อนี้ก็สิพามาเปิดราคางัวครับ ของอีพ่อเฮาพุ่นนะครับทางหลังพุ่นนะครับเดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งครับมีงัวอยู่สามตัวเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปแล้วเบอร์โทรผมสิทิ้งไว้ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อถ้าสนใจเขาจัง โทรมาถามมาต่อมาลดนำอีพ่อเฮาได้ครับ ไปกันเลยไปกันเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ กำลังย่างไปหางัวเด้อพี่น้องเด้อ อีพ่อเฮาอยู่นี่หั่นครับ ย่างแล้ว นี่เด้อครับพี่น้องครับตัวแรกครับ ลูกผสมครับ ว่าลูกเที่ยวได้แล้วนี่พอ
มัน ลูกที่ เออเออที่ที่สามที่สาม
ที่สามค่าท้องบ่หรือว่าตัวที่สี่ค่าท้องนี่พอ
ที่สาม
อ๋ออันนี้ลูกตัวที่สองนะพี่น้องเด้อนี่ครับตัวนี้ ลูกตัวที่สามนี่ ผสมแล้วบ่พอ
ผสมเลยผ่านผ่านรอบนึง
ผ่านรอบนึงก็เด้อพี่น้องนี่ครับนี่ นี่ครับงัว สูงประมาณเท่าใดครับนี่
ประมาณ แบบประมาณนั้นมัน ห้าสิบบวกตัวนี้ก็ที่ว่างที่เก่าเนี่ยมันรู้กันหน่อยๆ
อ๋อ
สูสีกันนะไหม
สูงประมาณร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ไอ้มึงดึงดึงก็มีครับครับพี่น้อง มึงหน้าตาครับ ถ้าเบิ่งทั้งก้นเด้อพี่น้อง ขาเบิ่งแข้งเบิ่ง สะดือครับ มาพี่น้องชัดบ่ครับนี่ สูงร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อว่าตัวนี้ครับเครื่องแดงครับ ว่าเท่าไรครับราคาพ่อ
ราคา แม่ลูกบ่
เอาขายโคมเล่นบ่ครับนี่
ขายโคมเลย
อ๋อเพิ่นขายโคมเด้อพี่น้องเด้อคู่นี้ครับนี่คู่นี้แหละคู่นี้ครับ ลูกก็ออก สีขาวๆนี่แหละครับเครื่องแดงคือแม่นี่แหละ ลูกก็สิประมาณ ร้อยสิบบวกนะพอเนาะลูกเนาะ เท่าไรครับคู่นี้วะ
อ่า เจ็ดสิบสองพันต่อได้
เจ็ดสิบสองเด้อพี่น้องเด้อคู่นี้ครับนี่เจ็ดสิบสองครับคู่นี้แม่ลูกเด้อพี่น้อง เจ็ดสิบสองนี่ต่อได้ครับเดี๋ยวผมทิมเบอร์โทรไว้ครับถ่ายคลิปเด้อพี่น้องจังค่อยขึ้นมาต่อกับอีพอครับนี่ ตัวนี้เลยครับนี่ตัวนี้
นี่ก็ ต่อกัน
ตัวนี้ก็ปล่อยเด้อพี่น้องเด้องวดตัวนี้ครับนี่
เจ็ดสิบสองคือกันพัน
สูงเท่าไรครับนี่
ห้าสิบบวก
สูงร้อยห้าสิบบวกครับ ท้องกว่านี่พอ
หมูผสมได้ สองสามมื้อ
อ๋อเพิ่นก็ผสมได้สองสามมือครับผสมอีหยังไว้นี่พ่อ
ผสมมันวิโก้สองล้าน
ผสมวีโก้ครับผสมวีโก้ไว้เด้อนี่อีพ่อครับนี่ผสมวีโก้ไว้สองล้านครับ
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครบครับ เครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ หัวนมก็ ปกติครับสีเต้าครับแล้วก็ บ่มีขาถกขาถอนเนาะพ่อ
บ่
บ่มีตำหนิบ่ว่าเฮา
บ่บ่มี
บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ทั้งไงทั้งหนาครับตัวนี้ สูงร้อยห้าสิบบวกครับโอ้ยงามงามครับ จะไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับนี่ ไม่ตำหนิครับ ตัวแม่ลูกนี่ก็โคมนี่ก็บ่มีตำหนิเด้บ่พ่อ
บ่บ่มีบ่
อ่าบ่มีตำหนิทั้ง
บ่นำ
นี่โคมนี่ก็บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ งามงามครับสูงสูงใหญ่ๆครับ มาเว้ามาต่อราคากับอีพ่อเฮาได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ก็มา
ต่อกันได้ ค่าพัน
เอา ราคานี่ก็คือ ต่อได้คุยได้ครับแต่ว่ารถขนส่งนี่จังคุยกับอีพ่อเฮาเด้อครับเด้อราคานี่บ่เกี่ยวรถขนส่งบ่พ่อ
บ่
อ้าวราคานี่บ่ได้เกี่ยวกับรถขนส่งเด้อครับเด้อ เรื่องราคางัวก็จังคุยกันแล้วก็เขาก็จังมาคุยกันเรื่องรถขนส่งอีกเทื่อนึงครับ เอา ขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่พ่อ
เบอร์โทรหยังแล้วเนาะบัด
เอาเบอร์โทรนะครับพี่น้องเด้อเบอร์โทรเท่าใดตัวใดก็บ่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
เก้าแปดสองศูนย์
เก้าแปดสองศูนย์ครับ พิกัดเด้อพี่น้องครับท่านได้บอกครับพิกัดอยู่อำเภอเพ็ญครับ บ้านพนงามครับอำเภอเพ็ญตำบลเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ยังไงจะหนางสิครับไปเฮ็ดไปเก็บไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ จังไดก็โทรมาสอบถามกับอีพ่อเฮาเด้อครับเด้อ งามงามทั้งสูงทั้งไงทั้งหนาทั้งอ้วนครับ คลิปนี้ก็ที่ขอจบไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ คลิปต่อไปก็จะพาไปเปิดราคาครับกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิขอ จบไปซ้ำนี้ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ